เช้าวันพุธที่สิบกันยาครับ วันนี้อาจสิบ่คุยฮอดเรื่องบอลปานใดนะครับ คิดว่าเว้าเรื่องอื่นนะครับ อ่า เดี๋ยวสิเว้าฮอดเรื่องของมื้อนี้นะครับ เป็น อ่า สังฆทานนะครับ อยู่โนนก๋อย เดี๋ยวเว้าฮอดสังฆทานซะมื้อนี้ เพราะว่าบอลเป็นช่วงทีมชาตินะครับ ช่วงทีมชาติ ไอ้ทางที่ทำงานผมนะครับก็เตรียมทำโรงทานนะครับ ทำโรงทาน เป็นน้ำหวานนะครับ วันนี้ก็ส่วนตัวก็มีโรตีอีกนะครับ โรตี ทำโรงทานโรตี น้ำหวานก็เอามาด้วยนะครับวันนี้ เอากลับบ้านมาด้วย เอามาตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าไปจอง ไปจองที่ไว้แล้วนะครับ จองที่ จะเอาถังไปลงโรตีก็ร่วมกันนะครับ ร่วมกันทำบุญนะครับ ก็มีผมมีแม่แล้วก็ญาติๆอีกนะครับ เจ้าหนึ่ง สำหรับ ของที่ทำงานก็จะเป็น ส่วนใหญ่เป็นชาเขียวนะครับ ชาเขียว ชาเย็นนะครับ น่าจะมีชามะนาวด้วยนะครับ ประมาณนี้ ก็ อัดใส่ถังน้ำแข็งนะครับ ถังน้ำแข็งใหญ่แล้วก็เล็กอีกอันหนึ่ง แต่ว่าถ้า นี่นะครับ ใส่ขวด ใส่ขวดนะครับให้หยิบต่อให้ง่ายต่อการหยิบนะครับก็จะเร็วหน่อยนะครับไม่ ถัง ถังน้ำแข็งถังหนึ่งถังใหญ่ถังหนึ่งถังเล็กถังหนึ่งนะครับก็ คงไม่ถึงสามสิบนาทีนะครับ จัดวางยังไงก็หมดนะครับ <laughs> วางวางแล้ว มันหยิบง่ายครับหยิบที สามสี่ขวดก็ได้นะครับมันทำให้หมดเร็ว ถ้าเหมือนปีที่แล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นาน จะ จะหยิบ หยิบออกมาวางค่อยๆหยิบมาวางนะครับเข้าแถวหยิบวาง คนละ คนละขวดสองขวดนี่พอดีนะครับ โรตีก็จะ เข้าแถวนานหน่อยนะครับกว่าจะทอด ได้ยินว่าจะเคลื่อนขบวนจากทางบ้านไปประมาณ แปดโมงครึ่ง นะครับแปดโมงครึ่ง สำหรับโรตีนะครับ โรตีก็อาจจะ อาจจะถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงน่าจะถึงนะครับ เพราะว่า ทอดทีละ ชิ้นสองชิ้นไปนะครับ
มีอาหารหยังแน่ โอ้เอาไว้เอาไว้เอาไว้ขี้ข้าน บ่งามมันน้อย
แวะไปที่ข้าวนะครับ ข้าวบรรณทุ่งนะครับ เราไปเสาร์ เสาร์ล่าสุด อาทิตย์นะครับ เราไปวันอาทิตย์ ยังนะครับ ยังไม่ออกรวง ยังไม่ออกรวง ล่าสุดเราใส่ปุ๋ยนะครับ เราจัดปุ๋ยให้สามกระสอบนะครับวันนั้น แต่ถ้าใส่ปุ๋ยแล้วมันจะเขียวนะครับ เสาร์นี้เราก็อาจจะไปอีกนะครับ ไปดูว่าเขียวขึ้นไหมนะครับ ทีนี้ก็ ข้าวได้ผลเกือบทุกไร่นะครับ เหลือแค่ไร่ต้นพอกนะครับ ไร่ต้นพอกก็จะทุกปีก็ยังไม่งามนะครับ ปีนี้ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวหาวิธีบำรุงใหม่นะครับ อาจจะเป็นปุ๋ยคอกหรือยังไงนะครับ เพื่อให้ให้เท่าเพื่อนนะครับ ใกล้ๆ ใกล้ๆกันก็มีนะครับ แต่ว่ามันเป็นหย่อมเล็กๆนะครับ ช่วง ช่วงที่ข้าวไม่ ไม่ ไม่งามนะครับ ไม่เท่าเพื่อน ดูช้านะครับสำหรับน้ำหวานนะครับ โรงทานน้ำหวานของที่ทำงานก็ ถ้าตีเป็นขวดเล็กๆนะครับ ขวดประมาณ สามร้อย สามร้อยห้าสิบ นะครับ มิลลิลิตรก็จะประมาณ สามร้อย ขวดน่าจะได้นะครับ สามร้อย ซึ่งแน่นอนว่าหมดแป๊บเดียวนะครับ เราอาจจะไปช้าหน่อยก็ได้ ทีนี้ก็ หกโมงเกือบเจ็ดโมงครับ อุ้ย มันมันมัน <laughs> ใหญ่มันเนี่ยลงก็ไปว่างเลยฮะ เดี๋ยวไกลไป มันญี่ปุ่น
อันทั้งอันทั้งน้ำแข็งซื้อบ่
น้ำหวานที่อยู่ในหัน
อันนี้น้ำแข็งอยู่บ่
มีโป๊ะโป๊ะซื่อๆ เพราะว่าน้ำน้ำหวานเกือบแน่นเลยแน่นนั่นล่ะ ใส่ให้มันเย็นซื่อๆ
บ่อันหมายความว่าได้น้ำแข็งไปใส่และบ่นี่นะ
น้ำแข็งสั่งใหม่
ไผสิสั่ง
พออบ่
แม่เว้าให้กี้ฟังแล้วบ่
เดี๋ยว
เรื่องอาแมวนี่
เออเว้าแล้วเว้าแล้วเดี๋ยวอัดอันนี้อยู่อัดอันนี้อยู่
ไม่คิดพอก็ได้แม่ก็หัว บ่เก่งกับหัวมื้อเด้อ
อัดอัดอยู่อัดอยู่ บันทึกภาพอยู่นี่ <laughs> จะมาเว้าพื้นที่นี่ไม่ได้นะ <laughs> ได้ยินแล้วเมื่อวาน เมื่อวานเพิ่นมีมุกสดนะครับ มุกสดการสะกดคำนะครับ
ได้ตลอดผู้อให้ตลอด ผู้อให้ผู้อสอนให้เขียนเองได้ล่ะผู้อ ไปแล้ว
วันนี้ถ้วยเราไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
บอกมันไปอยู่ที่ ไป ไป ไปมือสิบสองสิบสาม บ้านนี้ก็ว่าไปอาทิตย์หนึ่ง บ้านก็ไปอาทิตย์หนึ่งบางหันสองสามมื้อ อันจะแสนหา แล้วว่าจังซั่นแล้วว่าบางหัน มันตีแขนหัก ไปจ้า แต่ว่าสิไปสองโมงครึ่ง เออ เดี๋ยวสิไปนู่นก่อนหรือสิไปบันดอน บ่ บ้านเฮามันก็สิไปอยู่ เออบ้านเฮามันก็เฮาบ่ทันใส่บาตรบ่หัน เฮาก็สิไปซะก่อนอยู่แต่ว่าเฮาบ่รู้ สองโมงครึ่งจังสิไป แม่นอยู่ฉันเพล สิไปนำเฮาอยู่บ่ มาทันจังได วัด โอ้ท่าน ท่าน แม่น เออ ไปนำกันแม่เว้ย ไปเป็นหมู่กัน เออ เราสนุกไปสนุกกันเด้อพ่อใหญ่จอย รับปฏิบัติหลวงพ่อ
มีคนนะครับมา
เมื่อหลัง
คนมา มาถามนะครับ เรื่องจะไปสังฆทานนะครับ
เขาบ่ได้ใส่ของเลย
ก็ แม่ไม่ได้ปกติแม่จะทำโรงทานน้ำหวานนะครับของเต็มรถแต่วันนี้ไม่ได้ทำนะครับ
อย่าหอม อย่าหอมอย่างที่ ที่พ่อ นะ
รถว่างนะครับ พอดีมีคนมาถาม
โอ้ยรถจะมีแบบคือบ่
เช้านี้ก็ มีเมฆมากนะครับ เมฆมากเหลือเกิน พร้อมจะตก ได้ทั้งวันนะครับ ได้ทุกเมื่อ เดี๋ยวก็ค่อยดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตอนที่ทำโรงทานกันเลยนะครับ ผมก็จะดูเอาถังไปลงนะครับ ในส่วนของที่ทำงานนะครับ โรงทานที่ทำงานน้ำบาน แล้วก็จะไปดูโรตีนะครับ อีกที่หนึ่ง ก็ไปดูในงานกันเลยครับดับแรกโทรศัพท์มาเลยโอเคครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกัน เจอกันใน เอ่อ ในงานสังฆทานเลยครับมีรถเสียงดังมานะครับขอบคุณที่รับชมถึงตรงนี้ครับ สวัสดีครับ